สวัสดีครับผมอยู่กับผมเองครับสหรัฐธรณีครับผม โดยวันนี้ครับผมจะมานำเสนอโครงงานใน S กันนะครับ โดยโครงงานผมก็คือกับดักจิ้งจกครับ ถามว่าทำไมง่ายๆครับทำให้คนกลัวครับ เพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นนะครับผมก็เลยคิดค้นมา ผมไม่รู้หรอกว่าเขากลัวไปทำไม แต่ผมไม่ต้องกลัวครับปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป ผมจะแก้ไขมันเองครับผม
สวัสดีครับ ผมนายรวินันท์พรสุใสนะครับ ผมจะมาพูดต่อนายสหรัฐธรณีนะครับ วิธีการดำเนินงานของโครงงานของเรานะครับ 1. ตรวจสอบแหล่งพื้นที่ต่างๆนะครับ 2. หาข้อมูลนะครับ 3. นำข้อมูลมาเรียบเรียงครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเอเชียแซ่อู้ครับ
ถ้าจะถามถึงปัญหาแล้วก็ มันก็มีอยู่แค่3อย่างเท่านั้นแหละ อย่างแรกก็คือสถานที่เนี่ยที่จิ้งจกของมันจะออกมาเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดได้ไงล่ะ อย่างที่สอง เวลาที่ใช้ดักจับไม่แน่นอน เราไม่รู้หรอกจิ้งจกมันจะทำอะไรตอนไหนอย่างเงี้ยตอนไหนหรือว่าอะไรยังไง ข้อที่สามนะเหยื่อที่ใช้จับจิ้งจกอ่ะเราไม่รู้ว่าจะใช้อะไรไงล่ะเพราะเราไม่รู้ว่าจิ้งจกมันกินหาอะไรบ้าง ครับ
ไอโย
มึงไม่
สวัสดีครับ ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย